เวรสองระวังนะครับ
หอยสองเรียกรปภมาหน่อยครับชายเสื้อแดงวิ่งตัดหน้ารถแล้วมานอนบนรางเนี่ย บริเวณไหนพี่
ครับ
อ๋อครับผมผมมาขบวน452ครับจากสุไหงโกลกมาหาดใหญ่ครับผม
ครับพี่
ครับแล้วก็ ตอนตัดรถจักร เก็บเข้าโรงรถจักรอะครับแล้วก็พอดีเห็นชาย เดินมาจากทางขวาครับเลยเอะใจก็เลยเบาขบวนรถ
ครับ
ชายมายืนอยู่หน้ารถจักรเลยครับ
ครับ
แล้วก็ทำท่าทีแบบไม่ออกด้วยแล้วก็ผมก็เลย บอกผกลให้เบา
ครับพี่
แล้วก็มีขบวนหนึ่งกำลังจะขึ้นไปต่อพอดีแล้วก็ผมก็เลยแจ้งกับอีกขบวนหนึ่งอะครับ
ครับ
ใช่
ให้เบาลงใช่ไหมครับพี่
ให้หยุดเลยครับเพราะว่าเขากำลังจะเดินไป หาอีกขบวนหนึ่งอะครับเพื่อไปหยุดหน้ารถอะครับ
ครับ ครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็ทางเราพอเขาหยุดใช่ไหมทางเราก็แจ้งรปภของสถาน
แล้วก็ไปนอน ใช่ครับของสถานีหาดใหญ่ครับผม
ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่
หลังจากนั้นก็ เขานอนอีกขบวนหนึ่งอะครับนอนอยู่ตรงที่หน้ารถจักรอะครับแล้วก็เลยแจ้งเราทางรปภมาแต่มีชาวบ้านมาเห็นเหตุการณ์ก่อนแล้วก็เลยเดินมาเชิญตัวออก
ครับ
ก็เลยรปภมาพอดีครับรปภได้คุมตัวไว้แต่
ครับ
ผมไม่ทราบรายละเอียดว่ารปภเขาส่งทางตำรวจไหม
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นผมได้เก็บรถจักรอยู่
อ๋อตอนนั้นเราก็
ใช่
เขาพาไปส่งหรือว่าคนที่ว่านอนที่หน้าหัวรถจักรเขาหนีไป
อ่าครับใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อเหตุเกิดนี้ประมาณตอนกี่โมงครับ
อ่าบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งครับประมาณบ่าย13:30ครับผม
พอรู้ไหมคนที่ว่า ตัดหน้ารถไฟนั้นเขา เป็นยังไงครับ
ชื่อเขาอยู่ทุ่งเสาครับหรือว่า เขามาฝั่งคอมเพล็กซ์นะครับเหมือนว่าคนเขามาชุนยาเล่นยาอะไรแบบนี้ครับถึงเขาเล่นเล่นเล่นแล้วก็ ร้อนนะเนี่ยแล้วก็พูดคนเดียวอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็อยู่ๆพอรถไฟมาเขาก็ วิ่งมาหารถไฟดักหน้ารถไฟเลยครับ
ปกติเขามาแถวนี้บ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยมากได้ข่าวว่าเขาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไง ก็ผมก็รู้จักชื่อครับชื่อออฟ
เราก็รู้จักเขา
ใช่ครับรู้จักเหมือนกัน ก็ยานรถไฟอะไรก็อยู่ทุ่งเสาก็รู้จักกันหมดเลยครับ
ครับ
ครับ
ก็คือเขาวันนี้ที่เขามาก็คือ เขาก็นึกยังไงไม่รู้ใช่ไหมอยู่ๆก็
ใช่
ตัดหน้ารถไฟ
คือว่าอาการเหมือนคนที่ว่าหลุดนะครับ เหมือนคนที่ว่าหลุดเลยครับ หลุดว่าติดยาแล้วก็หลุดพูดคนเดียว
ครับ
ทำอะไรไม่ถูกครับแล้วก็
แล้วเขาออกจากโรงพยาบาล ประสาทใช่ไหมมา
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเขาบอกว่าเขาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชเมื่อวันที่17
อ๋อ
เมื่อ18เนี่ยครับ
อ๋อไม่กี่วันดีแหละ
ใช่ครับ แล้วก็น่าจะ เล่นยา เกินขนาดอะไรแบบนี้ครับผมก็ไม่ทราบเขาคุยคนเดียวมั่งอะไรมั่ง ครับ